สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปตะลุยไร่องุ่นกันนะคะ วันนี้แต่งตัวให้เข้ากับองุ่นสักหน่อย ก็สีม่วงไปเลยสิคะแม่ คุณพี่แสนก็มีหน้าที่ถือสัมภาระวนไป <laughs> แล้วก็ยังตัดองุ่นให้อีก เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ตัดไปตัดมาเพลินเลยเต็มตะกร้าแล้วจ้า
A few moments later.
ขออนุญาตถ่ายรูปคู่แป๊บนึง ประมาณว่าเป็นเจ้าของสวนมาเองอะไรอย่างเงี้ย
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
ถ่ายไปถ่ายมา งอนกันแล้วหนึ่ง
See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ขอถ่ายรูป เดี่ยวบ้างละกัน
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
ขอบคุณ ตากล้องเพื่อนส้มนะจ๊ะวันน
Better change my mindset, meditate.
ี้
It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
องุ่นพวงใหญ่มากเด้อ รสชาติก็ดีปลอดสารพิษด้วย เห็นถ่ายรูปได้ชิลๆแบบนี้
Stuck between a rock and a hard place.
บอก เลยว่าร้อนมาก นะเหงื่อ
Do I work hard or live in my place?
ท่วมหน้าไปหมดเลยจ้า
You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sunday.
ตอนไปคือไปช้ามากๆแล้วนะ องุ่นใกล้หมดละ แต่ก็ยังมีอีกฝั่งตรงโคมมุ้งไว้ค่ะ แต่เขายังไม่เปิดให้เยี่ยมชมนะ เก็บเสร็จแล้วเราก็ไปชั่งกิโลกันค่ะ ราคากิโลละหนึ่งร้อย เก็บเองกับมือหรือเปล่านะ <laughs> ที่จริงเราเห่อถ่ายรูปมากกว่าตัดองุ่นอีกค่ะ เจ๊ส้มไปจ่ายตังเก็บมาได้ทั้งหมดวันนี้หนึ่งกิโลสองขีดค่ะทุกคน เดินทางกลับบ้านกันค่ะทุกคน ระหว่างทางฟ้าก็ครึ้ม นึกว่าบรรยากาศดี ฝนตกระหว่างทางจนได้ กลับถึงบ้านเปียกหมด